สวัสดีในยามเช้า สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยนะครับมาตอนนี้รอรู้สึกว่าตอนนี้นะพวกเรามากันช้าแล้วก็ หนืดขึ้นนะครับนะมีหลายคนก็บอกว่าตอนนี้ไม่เห็นคุณเลยนะคุณไลฟ์ตอนกี่โมงก็ไม่รู้นะต้องเดาเดากะกะเอาซึ่ง บางทีถ้าผมลองทดลองโพสต์ไปนะบอกว่าจะไลฟ์นะ คนก็ไม่เห็นครับเป็นอะไรที่เหนื่อยหน่ายมากเลยกับระบบของ Facebook ตอนนี้นะพอวันนี้เขามีสมาชิกเยอะเขาก็เริ่มสร้างกฎระเบียบขึ้นมาวุ่นวายมากนะไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่ยังไม่ค่อยดังอะไรก็ได้นะตอนนี้ขั้นตอนเยอะ พิมพ์อะไรมีคำว่าขายมีคำว่าซื้อมีคำว่าอะไรพวกนี้นะมีตัวเลขเงินทองก็จะหาว่าเราทำธุรกิจอย่างเดียวเลยครับจะต้องให้ซื้อโฆษณาจะต้องให้ไปตั้งเป็นเพจจะไม่อนุญาตให้มีการซื้อขายบน Facebook ส่วนตัวอะไรเงี้ยนะรู้สึกเริ่มรำคาญและรู้สึกหงุดหงิดกับ Facebook นะทาง YouTube ก็มีเรื่องของลิขสิทธิ์เยอะเข้มข้นในเรื่องลิขสิทธิ์ ทาง Facebook ก็มีเรื่องกฎระเบียบเรื่องของความภาพความรุนแรงการค้าขายอะไรเงี้ยโคตรเซ็งเลยครับนะฝากพวกเราหน่อยครับนะวันนี้มาฝากเพื่อนๆทาง YouTube ช่วยผมหน่อยนะครับแล้วก็ทาง Facebook นะครับก็ช่วยกันหน่อยถ้าใครอยู่ทาง Facebook ก็เข้ามาช่วยมาร่วมแสดงความเห็นทาง Facebook <laughs> นะอยู่ทาง YouTube นะ ส่วนทางอยู่ทาง Facebook ก็ไปช่วยกดสับตะไคร้ให้ในทาง YouTube หน่อยนะ เพื่อที่จะเพิ่ม traffic นะตอนนี้ผมไม่ได้ต้องการ FC เยอะนะครับนะเพียงแต่ว่าระบบ Facebook มันปิดกั้นพอมันปิดกั้นนะมันทำให้คนที่เขา พยายามไปติดตามเราเขาติดตามไม่ได้เขาไม่เห็นเขาไม่รู้เพราะเราไลฟ์ไม่เป็นเวลามันไม่ส่งเตือนนะมันก็เลยทำให้บางครั้งเราจะหงุดหงิดนะครับเลยอยากจะทำลายไอ้ตัวกำแพงของอัลกอริทึมของ Facebook เนี่ยนะครับนะงั้นพวกเราคืออย่าเอาง่ายอย่าสะดวกบางคนแค่กดไลค์อย่างเดียวนะ Facebook ก็จะตีว่า เหมือนกับผมไปรับจ้างปั่นไลค์นะครับนะมันมีธุรกิจปั่นไลค์นะมีธุรกิจหลอกลวงมากบนโลกออนไลน์นะมีคนเสนอขึ้นมานะว่าสามารถจะช่วยให้เฟซผมปลดล็อกได้นะคิดค่าบริการ 5,000 บาทแต่ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งนะ ในการปลดล็อกส้นตีนนะกูทำเองก็ได้นะครับ นั้นไม่ต้องทำเลยดีกว่านะคือนี่คือการหลอกลวงนะครับ ผมเลยเข้าไปอ่านดูในกฎระเบียบของ Facebook ก็เป็นเรื่องที่ว่าเวลาเรามีการถูกไปทำผิดขัดกฎนี่เราไม่ได้ดูเราไม่ดูอย่างเราไม่ได้สนใจเรากฎระเบียบไม่อะไรก็ไม่ได้อ่านนะแต่พอหลังๆไงมันชักเริ่มเยอะขึ้นเว้ยนะครับเพราะว่าตอนนี้คนเข้าดูผมนะเพียงแค่สมมติว่ามีคนเข้าดูตอนนี้100นะในการเริ่มต้นไลฟ์100คนนะหารด้วยตอนนี้9เหลือ 970,000 ใช่ไหมกดมาเป็นเปอร์เซ็นต์ 0.000 ครับลองเพิ่มทศนิยมเพิ่มอีกหนึ่งที่ดูแล้ววันนี้นะผมโดนอัลกอริทึมนะสามารถผมขนาดใช้ทศนิยม4ตัวนะครับนะผู้ติดตามมีอยู่ล้านประมาณล้านคนนะครับ เวลาเริ่มต้นไลฟ์เนี่ยมีคนดูอยู่แค่มีคนส่งเตือนไปแค่100เนี่ยมันเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ไม่ถึงเป็น 0.01 นะครับซึ่งมันน้อยมาก นะเวลานี้เราคิดดูครับซึ่งถ้าเกิดว่าสมมติว่ามีคนดู 10% เนี่ยครับ ของ1 ล้านนะครับก็เป็นแสนนะ 1% ก็ยังเป็นพันนะเป็นหมื่นนะครับนะแต่ตอนนี้นะผมโดน Facebook กลั่นแกล้งมากเลยฉะนั้นวันนี้นะ พวกเราต้องช่วยผมละผมขอแรงว่าต้องช่วยกันแสดงความอย่าขี้เกียจนะเข้ามาชมแล้วก็ทักทายมาก็ได้สวัสดีก็ได้ไฮแล้วก็แต่อย่าแค่กดไลค์หรือกดสติ๊กเกอร์นะเพราะว่าการกดไลค์กดสติ๊กเกอร์เนี่ยคือมันเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันพวก robot นะครับไม่ได้พิมพ์ข้อความในการพูดคุยทักทายนะครับนะอันนี้ต้องขอความช่วยเหลือนะพูดตรงๆเพราะว่าตอนนี้ผมต้องการเอาชนะและผมก็ไม่ยอมที่จะเหมือนกับหยุดคือทางคนที่มารับอาสาในการปลดล็อกเนี่ยคือให้ล้างเครื่องทิ้งแล้วก็ให้หยุดการโพสต์เป็นอาทิตย์เลยนะครับนะซึ่งผมว่าแล้วกูจะทำได้ไงนะผมจะต้องหยุดไม่ต้องโพสอะไรเลยเป็นอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็คิดค่าบริการ 5,000 บาทจะใช้เวลาประมาณ1 เดือนนะขั้นต่ำ1 เดือนนะซึ่งถ้าผมทำอย่างนั้นผมก็หลุดเองได้ไม่จำเป็นต้องใช้บริการจากคุณหรอกงั้นธุรกิจพวกนี้นะหลอกลวงอย่าไปเชื่อนะไม่เชื่อผมไม่เชื่อแล้วว่ามีใครจะสามารถปลดล็อกนะครับโดยวิธีการอะไรก็แล้วแต่ต้องทำตามวิธีที่ผมบอกนะครับคือว่าวันนี้นะเราต้องพิสูจน์ให้ Facebook เห็นว่าเราไม่ได้เป็น Facebook ที่ขายของเราไม่ได้เป็น Facebook ที่ต้องการที่จะสื่อเรื่องความรุนแรงนะเราไม่ได้ทำลายอะไรนะเรียกว่าไม่ได้เป็นบูธเป็นเว็บที่ปั่นไลค์นะครับหรือแชร์ความรุนแรงนะหรือว่าส่งเสริมการทารุณกรรมสัตว์นั้นผมก็ต้องการให้คนเข้ามาเนี่ยว่าผู้คนที่เข้ามาติดตามเนี่ยเข้ามาเพราะสนใจในเนื้อหาจริงๆถ้าเพจไหนนะครับมีคนเข้ามาแล้วแค่กดไลค์ มันก็เหมือนผมมีมือถืออยู่100 เครื่อง ไอตัวแม่ไลค์ปุ๊บไอตัวลูกก็เป็นคนกดไลค์คนละทีคนละทีนั้น robot มันก็ไม่โง่มันก็จับทางได้นะ ฉะนั้นวันนี้พวกเราต้องช่วยผมโดยการที่เข้ามาร่วมแสดงความเห็น นะครับมีการ participate คนที่เข้ามาพิมพ์บ่อยๆสังเกตดูจะไม่ค่อยหลุดใช่ไหมครับจะได้รับการเตือนจะได้รับการเตือนใช่ไหม คนที่เข้ามาคุยมาทักทายตลอดเฮ้ยผมก็ยังได้รับการเตือนก็ข้อคุณมีการสื่อสารทักทายตลอดเวลาแต่คนที่เข้ามาแล้วก็เปิดฟังแช่ไว้นะบางทีไม่ค่อยเตือนไม่ค่อยเตือน ก็จะหลุดไปเลยแล้วก็จะบ่นว่าไม่เตือนเลยก็คุณแร่งถึงเวลาพอมีคนเตือนคุณก็เปิดฟังอย่างเดียว แต่ไม่เคยแสดงความเห็นไม่เคยอะไรพวกนี้นะครับนะมันก็เลยทำให้ Facebook ตีพวกนี้ออกว่าเป็นพวก robot เป็นพวกอะไรนะพวกที่รับจ้างปั่นไลค์ดังนั้นผมเลยต้องขอความช่วยเหลือจากพวกเราแล้วครับว่า เราจะต้องเอาชนะเขาด้วยฝีมือนะผมจะไม่ชนะด้วยวิธีการสกปรก ฝากพวกเรานะเข้ามาทักทายนะอาจจะเปลี่ยนข้อความบ้างก็ได้นะ robot แม่งฉลาดนะ ถ้าคุณเข้ามาด้วยคำว่าสวัสดีทุกครั้งมันก็จะ มองว่าคุณเป็น robot แต่ถ้าคุณเปลี่ยนคำพูดสวีดัตสวัสดีมั่งหรือว่าโหลมั่งอะไรก็คือเปลี่ยนคำพูดทักทายพวกนี้นะมันจะจับได้ถ้าคุณเป็นคนเดิมแล้วเข้ามาทุกครั้งจะพิมพ์แต่คำว่าสวัสดีสวัสดีเนี่ยมันก็จับได้นี่ผมเข้าไปศึกษามาแล้วครับเมื่อวานนี้ผมหายทั้งวันผมวุ่นวายกับเรื่องพวกนี้นะผมต้องการเอาชนะแบบฝีมือนะ ผมไม่ต้องการชนะแบบ ขณะเมื่อวานไปนั่งตัดผมก็นั่งอ่านเรื่องราวว่าวิธีการทำงานของ Facebook นะครับมันทำงานยังไงซึ่งวันนี้นะครับลองคิดดูว่าถ้าเกิดผม มีคนติดตามอยู่ประมาณ1ล้านคนนะครับถ้า Facebook เตือน 1% เนี่ยอย่างน้อยต้องมี1,000 คนที่ได้รับการแจ้งเตือนแต่ตอนนี้มันไม่ถึง 1% ครับมัน 0.00 เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับฉะนั้น วันนี้เราต้องสู้กับมันนะของผมแจ้งทั้ง2ช่องทางขอบคุณครับนางเอฟคนที่มีเข้ามา บ่อยๆมามีการพูดคุยกันประจำอะไรนะครับพวกนี้ส่วนใหญ่จะได้รับการแจ้งเตือนนะแต่ส่วนบางคนที่เข้ามาฟังนานๆแล้วเริ่มหายไปหายไปว่าเขาจะใช้วิธีการเปิดฟังอาจจะขับรถอยู่แล้วก็เวลาผมไลฟ์ก็ มีแจ้งเตือนเข้ามาก็จะเข้ามาเปิดฟังแต่ว่าไม่ได้มีการสื่อสารไม่มีการโต้ตอบอาจจะกดไลค์กดสติ๊กเกอร์นะครับซ้ำๆมันก็จะตีเป็น robot แล้วก็จะตอนหลังก็จะเริ่มไม่เตือนอันนี้ก็อยากให้พวกเราเข้าใจระบบการทำงานมันนะคือพวกนี้นะเขาก็พยายามจะต่อสู้กับพวก robot นะครับพวก ใช้ AI ในการทำงานนะ นั้นพวกเราก็เนี่ยอย่างเฮเหลียงก็จะเข้ามาสวัสดีครับคุณมาร์คคุณสาธิต FC ทุกท่านวันนี้ไม่ทราบว่าเฮเหลียงได้รับการแจ้งเตือนไหมครับ ยังได้รับการแจ้งเตือนไหมคุณเพ็ญศรีเนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือนแน่นอนเพราะว่าคุณเพ็ญศรีจะเข้ามา สื่อสารตลอดมามีส่วนร่วมเว็บตลอดนะแต่ถ้าคนที่ไม่มีส่วนร่วมเลยเนี่ย พอถึงระยะหนึ่งก็จะถูกระบบการแจ้งเตือนของ Facebook ไม่แจ้งแล้วนะนั้นผมก็เลยต้องไปต้อง ขอแรงพวกเรานะครับ ของเฮเหลียงไม่ได้รับการแจ้งเตือนเพราะเฮเหลียงจะทักทายด้วยคำพูดเดิมๆตลอดเวลาแต่ว่าเดฟคุณมาร์คและก็ FC จะใช้ข้อความเดิมๆตลอดนั้นเขาจะมองว่า จะเป็น robot นะครับไม่มองว่าคุณเหลียงเป็นคนตอนนี้นะ Facebook มันจับวันนี้นะ Facebook นะมีการพัฒนาไปเยอะมากนะครับคนที่พิมพ์ข้อความเดิมๆซ้ำๆหรือว่าแค่กดไลค์อย่างเดียวแล้วก็เปิดฟังไปเรื่อยๆนะพวกนี้จะ หลังๆจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนแล้วนะก็เป็นระบบวันนี้นะบางทีมีคนโพสต์รูปผมนะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่มันก็ส่งมาเตือนผมนะ ว่ามีคนโพสต์รูปคุณนะผมก็จะเข้าไปดู มันจะมีแจ้งเตือนมาที่ผมรูปที่ผมเคยไปหาเสียงแล้วมีผมอยู่ไกลๆเลยนะแม่งมีผมอยู่ไกลเลยนะแต่มีหน้าผมแล้วคนก็เอารูปเก่ามาโพสต์นะแล้วพอมีรูปผมอย่างนั้นมันก็แจ้งเตือนผมว่ามีคนโพสต์รูปคุณนะคุณจะเข้าไปตรวจสอบหรือไม่ มันขนาดนี้เลยนะตอนนี้นะระบบมันนะตอนนี้ที่รัฐบาลกำลังใช้ระบบการยืนยันใบหน้าตัวตนนะครับนะคือเดี๋ยวนี้นะเราเดินเข้าสนามบินเนี่ยนะเขาจะมีกล้องจับเราเนี่ย มันก็จะส่งนะหน้าตาเราคิ้วเขา เราสามารถระบุตัวตนเราได้เลยนะวันนี้มัน เทคโนโลยีมันขนาดนี้รูปบางรูปนะครับมา ที่ผมมีแจ้งเตือนมานะผมยังโอ้โหมึงดูได้ไงนะถ้าคนไม่รู้จักกูนี่แม่ง ดูไม่ออกนะครับขนาดตัวเราเองยังไม่คิดเลยนะว่ามันจะจับได้ว่ารูปนี้เป็นรูปผมผมนึกบอกว่าที่ผมโดนบางทีเนี่ยผมก็เอารูปบางทีนะก็ save จากเน็ตใช่ไหม แล้วก็ save มาไปประกอบบทความเนี่ยแม่งมีลิขสิทธิ์เว้ยเฮ้ยมีลิขสิทธิ์เว้ยแม่งส่งข้อความเตือนเลยนะครับดังนั้นพวกเราก็ต้องพยายามนะครับ พยายามทำทุกวิธีทางครับ คือคนที่ยังได้รับการแจ้งเตือนอยู่นะครับระยะหนึ่งนะที่ฟังเฉยๆนะวันหนึ่งพอได้สักระยะหนึ่งก็จะเริ่มถูกตัดเพราะว่า ระบบอัลกอริทึมของเว็บเนี่ยเขาบอกสมมุติว่าผมมีคนติดตามอยู่เนี่ยเขาอนุญาตให้คนที่จะได้รับการแจ้งเตือนสมมติ 10% สมัยก่อนเนี่ยครับผมได้รับการแจ้งเตือน 10% เนี่ยผมมีคนติดตาม10,000นี่ คนจะได้รับการแจ้งเตือนถึง 1,000 คนเลยครับ แต่ตอนนี้นะผมมีคนติดตามอยู่ประมาณเกือบล้านเนี่ยนะครับนะปรากฏว่ามันมีการแจ้งเตือนไม่ถึง 0.001% นะครับนะดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจระบบการทำงานแล้วก่อนนะหลายคนบอกทำไมไม่ได้แจ้งเตือนบอกถ้าคุณไม่รับแจ้งเตือนคุณเข้าไปดูโพสต์เก่าๆผมนะครับ เข้าไปคอมเมนต์ไปไล่อ่านไปอะไรอย่างนี้นะครับนะไปกดไลค์ไปอะไรอย่างนี้นะครับคุณก็จะเริ่มได้ถูกการปลดล็อกนะครับถ้าคุณ เฉยเฉยต่อไปเรื่อยก็จะเริ่มหายไปเรื่อยหายไปเรื่อย จนนั่งครบวนรอบมันนะครับจนมันนั่งมันแบนทุกคนหมดแล้วมันก็เริ่มกลับมาเปิดการปิดกั้นแล้วคนที่ถูกแบนไปนานให้กลับมาเห็นผมอีกครั้งนึงใช้เวลาวงรอบมันใช้เวลานานมากฉะนั้นวิธีเราชนะพวกนี้ได้คือเราต้องเข้ามา ทำการสื่อสารมีส่วนร่วมนะอันนี้ก็ทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมนะผมก็เพิ่งเข้าใจระบบมันนะว่าทำไมหลังๆเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจนะว่าคนจะดูน้อยก็ช่างมันอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรครับ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับผมในเรื่องการว่าเฮ้ยคุณไม่แจ้งเตือนนะถ้าเกิดการแจ้งเตือนแล้วคนเขาไม่ดูเนี่ยผมก็ยอมรับนะแต่ว่าที่เขาไม่มาดูเพราะเขาไม่นั้นเพราะเขาไม่ได้รับการแจ้งเตือนอันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยเป็นธรรมถ้าคนแบบฟังผมแล้วไม่ชอบจะกด unfollow อะไรผมไม่ว่าอะไรขนาดคนที่เข้ามาฟังแล้วมันกวนตีนผมยังไม่อยากเข้ามาฟังแต่คนที่อยากฟังแล้วไม่ได้รับการแจ้งเตือนนี่นะมันผมว่าไม่ยุติธรรมเขาอยากฟัง เขาอยากติดตามแต่เขาไม่ได้รับการแจ้งเตือนนี่ผมว่ามันไม่แฟร์แล้วผมก็ไม่เคยใช้ระบบการจ้างใครมาปั่นไลค์อะไรพวกนี้นะไม่เคยทำด้วยดังนั้นเราต้องเข้าใจนะนั้นต้องขอความพวกเรานะช่วยกันช่วยเอาชนะมันนะ ที่ผมชนะไปแล้วนะล่าสุดว่ามีคนดูนะคลิปผมเนี่ยคนโพสต์ผมเนี่ยคนดูเป็นแสน สมัยก่อนนะทุกโพสต์ไม่เคยต่ำกว่า150,000ตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณหลักหมื่นบางทีก็ประมาณหลักพันซึ่งมันน้อยเพราะว่าไอ้โพสต์พวกนี้ไม่เด้งไปเตือนที่หน้าวอเขา คนที่ติดตามอีกแล้ว นะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้ผมถูก เพราะว่าไปแชร์ เหตุการณ์ความรุนแรงของประเทศพม่าผมโดนมาเลยข้อนี้แล้วก็แบบเป็นการเตือนที่ค่อนข้างแรงมากนะว่าผมทำขัดต่อมาตรฐานชุมชน <laughs> ไอ้เหี้ยกูก็อุตส่าห์นะครับนะมันก็เป็นเรื่องราวที่ทุกคนต้องตีแผ่ไม่ใช่เหรอครับนะความรุนแรงในเหตุการณ์พม่าที่มีการทำร้ายการยิงปืนใส่ประชาชนเนี่ยผมโพสต์ไปปุ๊บโดนเลยผมก็เอ๊ะกูโดนเรื่องอะไรก็นึกถึงแล้วมันมีโพสต์หนึ่งโพสต์ที่หายไปผมไปไล่ดูแล้วมันไม่มีมันโพสต์แล้วมันไม่ขึ้นครับอันนี้คือผมอธิบายระบบการทำงานเข้าใจก่อนนะว่าผมก็โดนก็ทำผิดกฎเขาเหมือนกัน นะเขาก็พยายามจะปิดกั้นแล้วยิ่งอย่างที่สำคัญเราไม่ค่อยซื้อโฆษณาเขาด้วยเราไม่ได้ซื้อโฆษณาเขาเขาก็เลยคิดว่าเราไม่ได้สร้างรายได้เขา นะในเว็บผมเนี่ยมันไม่มีโฆษณา อย่าง YouTube มันมีโฆษณาเราก็ยอมให้เขาใช้เราสามารถมีโฆษณาในเราได้ก็เป็นการสมประโยชน์ทั้งสองฝ่ายถ้า YouTube นะครับไม่มีโฆษณาเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้ ส่วนใน Facebook ผมไม่มีโฆษณาเห็นไหมครับผมไม่ได้เปิดเรื่องการโฆษณาไว้เนี่ยเขาก็มองว่าเฟซเราเนี่ยมีคนดูเยอะก็จริงแต่ไม่มีประโยชน์ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรต่อเขาเขาพยายามที่จะสกัดกั้นเราทุกวิธีทางอย่างน้อยเราต้องซื้อโฆษณาเขาหรือว่าเราต้องเปิดรับให้ยอมให้เขาเข้ามา โฆษณา ในเพจเราได้นะครับ นี่ไงนั้นโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีเลยนะทุกอย่างล้วนแต่มีต้นทุนทั้งหมดแต่เขาก็มี fair game นิดนิดเดียวนะกติกาแม่งยุติธรรมนิดเดียวคือว่า เราต้องไม่ทำผิด ถ้าเราทำผิดเราจะถูกตัดสิทธิ์ไปเรื่อย แล้วกว่าเราจะหลุดได้ผมเคยหลุดมานะผมหลุดมานะคุณจำได้ว่าล่าสุดมีโหคนทุกโพสต์ผมนี่แสนแสนขึ้นใช่ไหม คนเข้าชมเนี่ยเป็นแสนหมดเลย มาพลาดตรงที่ไปแชร์แค่เหตุการณ์ความรุนแรงในพม่าที่ผ่านมาไม่นานนี้ครับ ก็เลยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วนะครับนะโดนปิดกั้นอีกแล้วนะมีตำรวจคนหนึ่งมันบอกว่าเป็นฝีมือมันนะถุยตำรวจมัน report นะ การ report นะมันไม่ได้มันก็มีผลเหมือนกันแต่ว่าการ report จากคนเพียงแค่คนเดียวเนี่ยมันไม่มีผลอะไรกับผมถ้าคน report เป็นแสนแสนคนนะโอเคอาจจะมีผล แต่ report แค่ประมาณหลัก ร้อยไม่มีผลเลยหรอกเพราะว่าสมาชิกผมเยอะนะต้องเข้าใจตรงข้อนี้ก่อนอันนี้นะครับคือต้องแยกออกนะผมไม่ต้องการ FC เยอะถ้า FC ที่งี่เง่าไม่ต้องเข้ามาแต่ผมไม่อยาก มองว่ามันไม่มีความไม่เป็นธรรมที่คุณจะมาปิดกั้นผมแค่นั้นเองนะครับเพราะมีคนอยากดูแล้วเขาไม่ได้รับการแจ้งเตือนนี่มันไม่เป็นธรรม Facebook มัน fuck up นะครับนะมาร์คซักเกอร์เบิร์กมึงเป็นมาร์คซากระเบือไอ้เหี้ยนะครับ งั้นฝากพวกเรานะเพื่อนๆทาง YouTube จะมาช่วยผมก็ได้นะครับเข้ามามีส่วนร่วมกดไลค์กดแชร์ แต่แชร์ไปลงหน้า wall ตัวเองนะอย่าแชร์ไปลงในกลุ่มนะเพราะไอ้พวกกลุ่มนี่สมาชิกแม่นเยอะ มันบอกให้ช่วยกัน report อันนี้นะเรียบร้อยเลยนะครับนะ เพราะว่าทางแอดมินเนี่ยเขาสามารถแกล้งเราได้เพราะว่าบางกลุ่มเขาจะมีสมาชิกเยอะใช่ไหมแล้วก็เป็นกลุ่มบางทีเป็นกลุ่มอะสมมติกลุ่มชอบดอกไม้เนี่ยแล้วนะคุณเอากลุ่ม สงครามไปแชร์ลงเขาเนี่ยเขาสมาชิกเขาไม่ได้ชอบการรุนแรงเขาชอบความสวยงามเนี่ย เขาก็แอดมินเขาจะขอให้สมาชิกช่วยกัน report เนี่ยก็จะมีปัญหาเลยนะดังนั้น คนที่ปรารถนาดีนะก็แชร์ไปที่หน้า wall ก็พอนะผมขอแค่แชร์ไปที่หน้าเพจตัวเองก็พอนะ แชร์ไปที่หน้า wall ตัวเองก็พอแต่อย่าแชร์ไปแล้วก๊อปปี้ลิงก์ไปเที่ยวตามแปะตามเพจนี้มันเหมือนกับนี่ตกลงมึงแกล้งกูหรือมึงช่วยกูไอ้เหี้ย นั้นอย่าใช้พฤติกรรมเหี้ยๆแบบนี้นะ คนแกล้งก็มีนะมันก็เอาเราไปแปะในกลุ่มต่างๆในกลุ่มพวกนี้นะเขาก็จะแบนเรานะ แต่ไอ้คนที่ทำตรงนี้ก็จะโดนแบนไปด้วยนะ ถ้าแชร์ซ้ำๆมันก็เหมือนในกลุ่มรวมพลังที่ผมเป็นสมาชิกนะครับก็ บางทีก็รำคาญในคนที่โพสต์ซ้ำๆแชร์ซ้ำๆเนี่ยนี่ก็เลยผมก็เลยว่า บางเรื่องก็จริงผมมีข้อมูลเยอะนะแต่คงลงให้ดูไม่ได้แล้วนะต่อไปนี้ต้องพยายามระมัดระวังอาจจะเล่าให้ฟังแล้วกันอยากรู้แล้วก็ต้องมาฟังเอง เล่าแบบนี้มันเป็นสิทธิ์ของผมโดยส่วนตัวเป็นการ Facebook Live ที่เป็นสิทธิ์โดยบุคคลแต่ถ้าบางทีการแชร์ภาพ แชร์เหตุการณ์หรือลงคลิปวิดีโอซึ่งมันอาจจะมีลิขสิทธิ์หรือไม่มีลิขสิทธิ์ก็ไม่รู้นะครับหรืออาจจะมีในเนื้อหาในบางส่วนมันผิดกฎเขาเนี่ยแม่งก็โดน อีก